ครับก็อัปเดตต้นพันธุ์อโวคาโดศูนย์สามสี่นะครับ หลายท่านทักเข้ามานะครับ ท่านที่ชอบ ต้นใหญ่เนี่ยสายใหญ่นะครับลงดินไม่กี่ปีก็ให้ผลผลิตนะครับ นี่เข่งเบอร์หนึ่งนะครับ ก็ต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับเข่งเบอร์สามนะครับอยู่ตรงหน้านี้นะครับ กำลังแทงยอดที่สวยนะครับ มารับที่สวนได้เลยนะครับถ้าอยู่ใกล้แต่ว่าถ้าต่างจังหวัดยินดีส่งให้นะครับ ค่าส่งก็ตามจ่ายจริงตามพื้นที่นะครับของไปรษณีย์ไทยนะครับ เข่งเบอร์สามนี่ใส่ได้สองต้นนะครับถ้าหมอตู้โลพาเลตนะครับ เข่ง เบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้นใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตัวนี้นะครับ โซนนี้ก็ ศูนย์สามสี่นะครับ ต้นเล็กแต่ว่าออกดอกแล้วนะครับ ดอกเข้ามาแล้วนะครับ กับพิกัดสวนก็บ้านหนองเดือนหมู่ที่สองตำบลช้างมิ่งอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ยินดีให้คำแนะนำในการปลูกนะครับ มาอีกโซนนี้นะเป็นแฮท แลมแฮทนะครับนะสายพันธุ์การค้ารสชาติอร่อยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็กำลังแทงยอดสวยนะครับ ต้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับครับยินดีจะส่งให้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ